เรื่องราวในอดีตของการรับมือโรคระบาดที่เกิดขึ้นในประเทศไทยกับการกักบริเวณคนที่จะเข้าในประเทศบนเกาะร้าง 9 วัน เรื่องเก่าเล่าสนุกโดยโรมบุญนาค สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเก่าเล่าสนุกนะครับรายการที่เราหยิบเอาเรื่องเล่าสนุกสนุกครับจากคอลัมน์เรื่องเก่าเล่าสนุกในเว็บไซต์ MGR ออนไลน์นะครับมาเล่าให้กันฟังในลักษณะพอดแคสต์แบบนี้ครับถ่ายทอดเรื่องราวโดยผมครับจีนวิวไฟเดอร์ใครอยากจะเข้าไปตามอ่านนะครับเรื่องราวเรื่องเก่าเล่าสนุกแบบนี้เนี่ยสามารถเข้าไปติดตามอ่านได้ทาง MGR ออนไลน์นะครับมีเรื่องสนุกๆเนี่ยเล่าเอาไว้เยอะแยะเลยครับ แต่สำหรับวันนี้นะครับเรื่องเก่าเล่าสนุกที่เราหยิบมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้นะครับจะเป็นเรื่องที่มีหัวข้อที่ค่อนข้างจะใกล้เคียงกับสภาวะการที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับกับเรื่องราวในอดีตของการรับมือโรคระบาดที่เกิดขึ้นในประเทศไทยครับ ตอนนี้เนี่ยเราต้องรับมือกับไอ้โควิด -19 เนี่ยโอ้โหจ้าละหวั่นเลยครับซึ่งตามข้อมูลทางประวัติศาสตร์นะครับประเทศไทยเราเองก็มีการรับมือโรคระบาดแบบนี้หลายต่อหลายครั้งครับแต่ครั้งหนึ่งที่ถือเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจก็คือสมัยรัชกาลที่ 5 ครับกับการกักบริเวณคนที่จะเข้าในประเทศไทยบนเกาะร้าง 9 วันก่อนที่จะอนุญาตให้เข้ามาในประเทศครับ อย่างที่รู้กันนะครับว่าถ้าเราย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยไม่ต้องนานมากแล้วครับแค่สมัยประมาณช่วงรัชกาลที่2เนี่ยเรายังไม่ค่อยรู้เรื่องเลยครับว่าไอ้โรคระบาดเนี่ยมันน่ากลัวยังไงศัตรูมันหน้าตาเป็นยังไงตอนนั้นเนี่ยเมื่อเราไม่รู้จักสาเหตุของความป่วยไข้เนี่ยอย่างเดียวที่เขาจัดการได้ก็คือการจัดพิธีทางศาสนาครับให้กำลังใจเอาไว้ก่อนถึงขั้นมีการแห่พระพุทธรูปไปตามท้องถนนครับตอนนั้นเนี่ยมีทั้งพระสงฆ์และฆราวาสล้มตายในขบวนก็มีครับกลับไปตายที่บ้านก็มากต่อมาในช่วงประมาณสมัยรัชกาลที่3นะครับประมาณปี 2392 เนี่ยจึงไม่โปรดให้ทำพิธีนี้ครับในขณะที่แม้แต่หมอบรัดเลย์และก็มิชชันนารีชาวอเมริกันที่เข้ามาในประเทศไทยก็ไม่รู้จักโรคระบาดที่เกิดขึ้นครับแต่แนะนำวิธีการรักษาโรคทั่วๆไปแบบชาวตะวันตกให้มาใช้ซึ่งก็พอช่วยชีวิตคนอยู่ได้บ้างนะครับ ยาวมาจนถึงสมัยรัชกาลที่ 5 ครับที่ประเทศไทยเราเองเริ่มมีความรู้เรื่องราวเกี่ยวกับอหิวามากขึ้นครับการระบาดของอหิวาเนี่ยเกิดขึ้นในปีพ.ศ. 2416 นะครับซึ่งเป็นการระบาดทั่วโลกครับ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับจึงโปรดให้มีการรักษาพยาบาลจัดการกับโรคอหิวาตามหลักการสากลเป็นครั้งแรกครับ พระองค์เจ้าสายสนิทวงศ์ซึ่งเป็นอธิบดีกรมหมอหลวงและแพทย์ประจำพระองค์นะครับได้มีการปรุงยาแบบฝรั่งขึ้น2ขนานครับคือการเอายาวิสัมพยาใหญ่ซึ่งเป็นตำรับยาไทยนะครับมีคุณสมบัติในการแก้ท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดผสมเข้ากับแอลกอฮอล์ครับใช้หยดลงในน้ำขนาดหนึ่งเข้ากับการบูรสมุนไพรที่กลั่นมาจากต้นการบูรนะครับมีคุณสมบัติมากมายครับรวมทั้งแก้อาการปวดท้องท้องร่วงและฆ่าพยาธิในท้องมาหยดลงในน้ำครับเรียกว่าน้ำการบูรและแนะนำให้เอาการบูรผงครับมาโรยตามเสื้อผ้าเพื่อป้องกันเชื้อโรคอีกด้วยครับ ตอนนั้นนะครับพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำรัสขอแรงพระบรมวงศานุวงศ์และข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ครับให้นำยาตำรับหลวงเนี่ยตั้งเป็นโอสถศาลาขึ้นที่วังและบ้านหรือตามชุมชนทั่วพระนครครับแล้วด้วยวิธีการจัดการแบบนี้นี่แหละครับทำให้อหิวาที่ระบาดตอนนั้นเนี่ยใช้เวลาแค่เดือนเดียวครับมันก็สงบลงได้ครับหลังจากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ทำเหรียญทองสำริดขึ้นมาครับด้านหนึ่งเป็นรูปเทวดาถือพวงมาลัยอีกด้านหนึ่งเนี่ยมีอักษรทรงขอบใจพระราชทานเป็นบำเหน็จให้กับผู้ที่จัดตั้งโอสถศาลากันทุกท่านเลยครับ ในการรับมืออหิวาในครั้งนั้นนะครับกรมพระยาดำรงราชานุภาพขณะนั้นเนี่ยดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยได้ดำริให้ตั้งสถานกักกันโรคขึ้นตามเมืองท่าในภาคใต้ครับโดยออกเป็นพระราชบัญญัติระงับโรคระบาดให้ตั้งด่านตรวจตามหัวเมืองต่างๆครับหากเมืองไหนเกิดอหิวาเนี่ยก็ให้มีการชักธงเหลืองขึ้นที่ปากอ่าวหรือว่าทางร่วมครับเพื่อให้นักเดินทางทราบก่อนที่จะเข้าเมืองว่าที่เนี่ยมีอหิวาระบาดอยู่ครับ ในสมัยนั้นนะครับกรมสุขาภิบาลได้มีการจัดให้พิมพ์ใบปลิวแจกจ่ายประชาชนให้ความรู้เกี่ยวกับอหิวาเป็นครั้งแรกครับแนะนำไม่ให้เอาของโสโครกหรือว่าเสื้อผ้าคนป่วยเนี่ยไปทิ้งตามแม่น้ำลำคลองแล้วก็มีการบอกให้ประชาชนอยากกินอาหารที่บูดเสียหรือว่าเสาะท้องหรือว่ารสจัดเกินไปให้กินแต่น้ำที่ต้มสะอาดแล้วก็อาหารที่ไม่มีแมลงวันตอมครับคล้ายๆกับที่ปัจจุบันเราเนี่ยมีการออกสื่อประชาสัมพันธ์ว่าให้เราล้างมือรักษาระยะห่างอะไรแบบนั้นนั่นแหละครับส่วนการรักษาเนี่ยถ้าเริ่มรู้สึกไม่สบายนะครับตามคำแนะนำบอกว่าถ้ามีอาการท้องอืดท้องเฟ้อให้กินยาแก้ท้องเฟ้อประเภทการบูรหรือว่าไพลครับในขณะนั้นนะครับเริ่มมียาแก้อหิวาออกมาขายตามท้องตลาดแล้วนะครับโดยตัวยาที่เป็นที่นิยมเนี่ยของห้างโอสถสภาเนี่ยเรียกกันว่ายาแก้อหิวาตกโรคครับส่วนห้างบีกริมซึ่งเป็นห้างขายยาฝรั่งเนี่ยก็ออกตัวยามาเหมือนกันครับเรียกว่ายาขวดแตกครับหลังจากนั้นครับอหิวามีการระบาดใหญ่อีก5ครั้งแต่ไม่ร้ายแรงอย่างแต่ก่อนนะครับในการระบาดครั้งที่5นะครับในปี 2401 เนี่ย38 จังหวัดมีคนเสียชีวิตไป 2,372 คนครับหลังจากนั้นก็ยังพบว่ามีผู้ป่วยอีกประปรายนะครับจนกระทั่งถึงปี 2432 ครับอหิวาตกโรคก็สาบสูญไปจากประเทศไทยครับเพราะเปลี่ยนชื่อเป็นโรคอุจจาระร่วงอย่างร้ายแรงถือเป็นการปราบอหิวาได้แบบเสร็จสิ้นสมบูรณ์ 100% ครับ ส่วนกาฬโรคนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นโรคร้ายแรงที่เกิดขึ้นในต่างประเทศตายกันเป็นหลักร้อยล้านเลยเนี่ยแต่ในประเทศไทยเนี่ยถือว่ากาฬโรคส่งผลน้อยกว่าอหิวามากๆนะครับสมัยพระเจ้าอู่ทองเป็นต้นมาไม่มีปรากฏบันทึกเกี่ยวกับกาฬโรคเอาไว้เลยนะครับจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์ช่วงสมัยรัชกาลที่5เนี่ยกาฬโรคก็ระบาดขึ้นมาที่เมืองซัวเถาในประเทศจีนครับ ไทยเราเนี่ยเริ่มรู้จักวิธีการป้องกันโรคระบาดจากต่างประเทศบ้างแล้วครับในขณะนั้นเนี่ยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จประพาสยุโรปเป็นครั้งแรกครับสมเด็จพระนางเจ้าสาวภาผ่องศรีพระบรมราชินีนาถทรงดำรงตำแหน่งผู้สำเร็จราชการแผ่นดินได้มีพระราชสวนีให้พระยาภาสกรวงศ์พรบุญนาคเสนาบดีกระทรวงธรรมการซึ่งกำกับดูแลกรมพยาบาลเนี่ยออกประกาศป้องกันโรคลงวันที่ 26 เมษายน ปีพุทธศักราช 2440 โดยมีความว่า กำปั่นหนึ่งลำใดออกจากเมืองซัวเถาและจะเข้ามาในกรุงนี้ต้องหยุดทอดสมออยู่ที่เกาะไผ่ในกำหนด 9 วันเต็มแล้วและถ้าแพทย์ได้ตรวจว่าการละโรคดังที่ว่ามาแล้วไม่ได้มีและได้เกิดขึ้นในเรือนั้นแล้วจึงยอมให้กำปั่นลำนั้นเดินต่อไปจนถึงที่จอดในกรุงนี้ได้ หลังจากนั้น 4 วันนะครับเมื่อได้รับข่าวเพิ่มเติมว่ากาฬโรคได้มีการระบาดไปจนถึงฮ่องกงแล้วก็จึงได้มีพระราชสวนีให้ออกประกาศแก้ไขเพิ่มเติมห้ามเรือที่มาจากซัวเถาลงวันที่ 1 พฤษภาคมรศ. 116 ครับโดยเพิ่มมาตรการป้องกันกาฬโรคให้รัดกุมยิ่งขึ้นดังนี้ครับ 1. เรือที่เดินทางมาจากซัวเถาและฮ่องกงเนี่ยจะต้องทอดสมออยู่บริเวณเกาะไผ่ 9 วันครับเมื่อแพทย์ตรวจและให้หนังสือสำคัญว่าไม่มีกาฬโรคหรือว่าโรคหากเกิดขึ้นในเรือเนี่ยก็ให้เรือเข้ามาที่ปากน้ำได้ครับฉบับใหม่นี้มีความแตกต่างตรงนี้ครับอย่างที่ในประกาศเก่าบอกว่าถ้าตรวจแล้วไม่มีโรคเนี่ยให้เข้ามาจอดในกรุงได้แต่ตามประกาศฉบับนี้ระบุว่าให้เรือเดินทางเข้ามาได้แค่ที่ปากน้ำครับถึงแม้ว่าจะมีการตรวจกาฬโรคเรียบร้อยแล้วก็ตามครับ ข้อ 2 ครับเรือที่มาจากซัวเถาและฮ่องกงเนี่ยเมื่อผ่านการตรวจที่เกาะไผ่แล้วจะต้องทอดสมอรออยู่ที่หน้าเมืองสมุทรปราการครับรอให้แพทย์ตรวจก่อนเมื่อได้รับอนุญาตจึงจะแล่นเข้ามาที่กรุงเทพได้ซึ่งเท่ากับว่าต้องมีการตรวจ 2 ครั้งครับเพื่อให้มีความรัดกุมมากยิ่งขึ้นนอกจากนี้นะครับในเดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนสิงหาคมต่อมานะครับได้มีประกาศป้องกันกาฬโรคขึ้นอีก 2 ฉบับครับโดยห้ามคนจีนอพยพที่มาในเรือที่จอดแวะที่ซัวเถาอ้ายมุ้ยหรือว่าเซี่ยเหมินเกาะฟอร์โมซาหรือปัจจุบันเรียกว่าเกาะไต้หวันแล้วก็ฮ่องกงขึ้นบกที่เมืองไทยโดยเด็ดขาดครับและเมื่อได้รับคำสั่งจากเจ้าพนักงานแล้วนายเรือจะต้องนำเรือดังกล่าวออกจากน่านน้ำสยามภายใน 24 ชั่วโมงพร้อมกับมีการลงโทษปรับครับเป็นเงินไม่เกิน 80 บาทหรือจำขังไม่เกิน 6 เดือนหรือต้องได้รับโทษทั้ง2สถานครับ ประกาศฉบับนี้เนี่ยใช้อยู่ประมาณ 8 เดือนครับเมื่อการระบาดของกาฬโรคที่ซัวเถาและเมืองอื่นๆยุติลงก็ทรงให้ประกาศยกเลิกครับนับว่าเราป้องกันกาฬโรคได้อย่างทันท่วงทีและถูกวิธีครับนั่นเป็นผลให้ยับยั้งกาฬโรคที่เข้ามาสู่เมืองไทยได้สำเร็จครับต่อมาในปีพุทธศักราช 2456 นะครับสมัยรัชกาลที่ 6 ครับกาฬโรคก็เล็ดลอดเข้ามาระบาดที่จังหวัดนครปฐมนะครับมีคนตาย 300 คนครับและสุดท้ายเนี่ยเมื่อปีพ.ศ. 2495 เนี่ยสมัยรัชกาลที่ 9 ก็มีการพบเชื้อกาฬโรคที่ตาคลีนครสวรรค์ครับมีผู้ป่วย 2 รายเสียชีวิต 1 รายถือเป็นการระบาดของกาฬโรคครั้งสุดท้ายในประเทศไทยครับ นี่แหละครับเรื่องราวของการป้องกันกาฬโรคจากต่างประเทศที่จะเข้ามาในเมืองไทยอย่างเคร่งครัดนะครับทำให้ประเทศไทยของเรารอดพ้นจากวิกฤตที่ณเวลานั้นใครไป search ดูในอินเทอร์เน็ตจะพบได้เลยนะครับว่าช่วงเวลานั้นกาฬโรคฆ่าคนเป็นจำนวนมหาศาลในต่างประเทศครับแต่ประเทศไทยเราป้องกันการ import เชื้อโรคดังกล่าวเข้ามาสู่บ้านเมืองเราได้ด้วยการควบคุมการเข้ามาของชาวต่างชาติอย่างเคร่งครัดครับอย่างที่เล่าให้ฟังครับการประกาศมีการปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์นะครับโดยเฉพาะการเพิ่มเติมเงื่อนไขที่ทำให้การคัดกรองและมีการควบคุมคนที่จะเข้ามาในประเทศเนี่ยให้มันเคร่งครัดมากยิ่งขึ้นครับและเมื่อประกาศเคร่งครัดเนี่ยสิ่งที่สำคัญตามมาก็คือณปีนั้นเนี่ยเราป้องกันมันได้เพราะว่าเจ้าหน้าที่ใช้อำนาจตามประกาศอย่างเคร่งครัดครับแล้วเราสามารถเอาชนะมันได้นะครับนี่แหละครับหนึ่งในเรื่องเก่าเล่าสนุกที่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยเราได้ฟังเรื่องเหล่านี้แล้วคุณอยากจะเอามาเทียบเคียงกับเรื่องที่เกิดขึ้นในปัจจุบันอยากจะคิดต่ออยากจะทำอะไรต่อเนี่ยดำเนินการได้ส่วนบุคคลเลยนะครับผมแค่หยิบเอาเรื่องเก่ามาเล่าสนุกให้ฟังก็เท่านั้นเองครับ อย่าลืมนะครับอยากจะติดตามเรื่องเก่าเล่าสนุกแบบนี้นะครับสามารถติดตามได้ทาง YouTube Channel Super Ent 02 นะครับถ่ายทอดโดยผมครับจินวิวไฟเดอร์เรื่องเก่าๆที่เล่าแล้วสนุกจริงๆครับหวังว่าผู้ฟังทุกท่านจะสนุกไปด้วยนะครับติดตามเรื่องเก่าเล่าสนุกแบบนี้ได้ใหม่ที่นี่ YouTube Channel Super Ent 02 นะครับหรือใครอยากจะไปตามอ่านก็ไปได้ที่ Manager Online นะครับ MGR Online กับคอลัมน์เรื่องเก่าเล่าสนุกโดยรวมบุญนาควันนี้ผมจีนวิวไฟเดอร์ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ